สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกาชากันที่ ไอ ดี หก กับ ไอ ดี เจ็ด อ่าเข้าเกมมาตอนสี่ทุ่มนะเพิ่มโอกาสเรียบร้อยครับเดี๋ยววันนี้เปิดทั้งตัวกาชาทั้งรูบี้นะครับอ่านะครับอาจจะมีข่าวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ามันแยกตู้คู่เทพนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาแยกตู้คู่เทพสมัยก่อนเลยย้อนไปเลยสมัยก่อนอาจจะไม่ได้ไกลมากตอนที่ผมทำช่องเนี่ยโคโรโบช่วงที่แบบมันมีคู่เก่งนะต้องบอกว่ามีคู่เก่งแล้วเนี่ยตัวเกมเคยแยกมาก่อนนะเขาแยกก่อนก่อนที่จะมาจับเป็นคู่เทพนะฉะนั้นเนี่ยเหมือนจะย้อนอดีตกลับไปอีกครั้งนึงหรือเปล่านะที่ตอนแรกสุดเนี่ยเขาแยกกันอ่าตัวคู่เก่งคู่เทพเนี่ยแยกตู้กันนะครับตอนนี้ก็ทำแบบนี้อีกครั้งผมมองว่าไม่ค่อยดีแล้วเอออยากจะให้เป็นคู่เทพมากกว่าเพราะว่าโอกาสได้มันเยอะกว่านะคืออย่างน้อยเนี่ยจั่วติดตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็โอเคนะครับอ่ะแต่ว่าทำแบบนี้เดี๋ยวคู่เทพก็จับคู่กันอีกแน่นอนอันนี้ไม่ต้องกลัวนะเออเพียงแต่ว่ารอบแรกมาเนี่ยส่วนใหญ่คือจะเก็บกั๊กตกกาชากับรูบี้เอาไว้เต็มๆเนี่ยเพื่อเปิดคู่เทพนะครับเออแล้วก็เกียร์อ่ะพอแยกแบบนี้ก็ตัดสินใจแยกกันเปิดแล้วกันนะอ่ะวันนี้ข้อมูลเรนเจอร์มาเรียบร้อยโอ้โหเรียกได้ว่ามาไวเดือนที่แล้วไม่อัปเดตเลยเดือนนี้มาไวเฉยเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นขอโปรโมทเว็บนะครับเว็บครบวงจร Happy Shop ของน้องจ๋ามาเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ก่อนนะที่ปักหมุดคอมเมนต์อาจจะได้ไม่ต้องไปพิมพ์ search หาไปตามลิงก์เลยนะครับตามคอมเมนต์นะแล้วก็ที่เพจผมเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ครับอยากจะเติม Ruby ซื้อแพ็กเกจต่างๆอ่าหรืออยากได้ ไอ ดี นะครับแบบออเดอร์ตามสั่งเนี่ยอย่างตอนนี้สมมติเปิดไม่ได้เนี่ยเอออยากได้ท่านไอนะครับอยากได้อัลเบโดนะครับก็รีบนะครับไปที่เว็บเลยแต่เบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้กดไปที่แจ้งปัญหาแล้วก็ไปที่เพจอ่ะสอบถามก่อนเผื่อบางคนใช้เว็บไม่เป็นหรือกลัวว่าเดี๋ยวเว็บจะเว็บจะมีปัญหาอะไรเนี่ยอ่านะครับก็ทักแชทไปก่อนว่าเติม Ruby ได้ไหมอ่านะครับซื้อแพ็กเกจอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ถามหา ไอ ดี ที่ต้องการอ่ะเช็คเลยนะครับว่าอ่าอยากได้คู่เทพอ่าท่านไออัลเบโดนะหรือตัวอื่นนะครับก็สอบถามได้เลยนะครับว่า ไอ ดี ที่ต้องการราคาเท่าไหร่นะครับสินค้าต่างๆบนเว็บก็เยอะแยะมากมายไปดูกันได้นะครับร้าน Happy Shop ของน้องจ๋ามอันนี้ปลอดภัยไว้ใจได้นะก็เดี๋ยวแปะลิงก์คอมเมนต์อ่ะก็ไปดูกันเลยนะครับ โอเคมาดูข้อมูลเรนเจอร์กันแบบไวๆเลยแล้วกันนะอ่าเพราะว่าตอนนี้นะครับก็มีคนสอบถามมาเยอะนะครับว่ามันน่าเปิดไหมผมต้องบอกแบบนี้ว่ามันน่าเปิดอยู่เหมือนกันนะอ่าครับส่วนเรนเจอร์ต้องบอกก่อนคือตอนเนี้ย ผมมีได้แล้วเดี๋ยวนี้รีวิวท่านไออ่ะเดี๋ยวไปดูการรีวิวท่านไอผมว่าท่านไอมีความเก่งอยู่เหมือนกันนะอ่าเพียงแต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันครับตอนเนี้ยผมยังไม่ได้อัลเบโดนะครับตามล่าอัลเบโดอยู่นะคือเท่าที่ดูคนที่ได้มาเอาคลิปมาให้ดูนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าอัลเบโดค่อนข้างจะดูดีใช้งานภาพรวมผมใช้คำนี้นะใช้งานภาพรวมค่อนข้างจะดูเถื่อนนะเพียงแต่ว่าทางกระโดดข้ามเนี่ยบางคนอาจจะมีเอเรนอยู่แล้วนะครับบางคนอาจจะมี ตัวของโทวะนะครับอ่านะครับมันก็เลยอาจจะดูทับทางไหมหรือใช้ทับทับไปเลยกระโดดเป็นจิงโจ้กันทั้งฝูงไปเลยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบอ่าฉะนั้นเนี่ยอัลเบโดเอาตอนนี้เบื้องต้นก่อนนะดูจะเถื่อนกว่าตัวท่านไออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีรีวิวท่านไอนะครับเอามาดูกันที่ status นะครับท่านไอเป็นไหวพริบไฟครับมีพลังเวทโจมตีเนี่ยอ่าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านอ่าร่าง hyper max อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านค่อนข้างสูงนะครับพลังชีวิตนะครับ สามจุดสาม ล้านเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ hyper max อยู่ที่ หกจุดสอง ล้านอ่ะตัวเลขของเก้าดาวผมยังไม่ได้ทำข้อมูลนะเอาเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับอ่าตำแหน่งยืนครับยืนจุดสามร้อยสิบห้าอันนี้ก็โอเคพอได้ครับเคลื่อนที่เนี่ยผมรู้สึกว่าแปดสิบสองมันค่อนๆไปทางช้าและรู้สึกว่ามีความช้าอยู่เหมือนกันแต่ว่า พี วี พี อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะมีตัว buff วิ่งในทีมนะครับแล้วก็แผนที่ พี วี พี มันไม่ได้กว้างมากนักจริงๆถ้าเคลื่อนที่ไวกว่านี้หน่อยจะดีนะครับ อ่า cooldown Ranger ปกตินะ ultra เก้า hyper สิบสามแร่ธาตุถือว่าใช้เยอะนะเดือนนี้ก็อาศัย buff เดือนไปก่อนละกันนะครับอ่า skill หนึ่งครับเป็น damage ทะลุนะครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff กว้างสามร้อยสามสิบจุดอ่าเดี๋ยวไว้ผมค่อยไปทดสอบก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ทดสอบว่ามีการข้ามไหมอ่ะแต่ก็คิดว่าเบื้องต้นน่าจะมีข้ามนะแต่ผมยังไม่ได้ทดสอบแบบชัดเจนเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปวันนี้รีวิวกันนะอ่าเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนสามร้อยสามสิบจุด cooldown skill แปดวิอ่ะ cooldown skill น้อยนะครับส่วน skill สอง buff หน้าป้อมอ่ะก็เป็นอมตะนะครับยกเลิกผลลัพธ์และลบแบบต่อเนื่องของทีมนะครับแล้วก็แม่นยำ skill อ่ะ skill นี้ buff กว้างสามร้อยสามสิบจุดโอ้เท่ากันทั้งสอง skill นะ cooldown skill แปดวิเหมือนกันด้วยโอ้โหคือคิดอะไรไม่ได้แล้วมั้ยมันก็เลยแบบให้มาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับอ่ะ buff กลุ่มเป็นพลังชีวิตนะครับอ่าของโคโรโบเดียวกันนะ Overlord นะครับส่วนความสามารถ hyper นะครับเป็น stun พลังนะครับคือตอนแรกสุดเนี่ยมีคนบอกว่าเอ้ยมันไม่เหมือน Re:Zero มันไม่ทะลุนะครับตัวเกมอ่าก็ยัด patch แทรกเข้ามาทันทีนะครับแล้วก็ใส่คำว่าและยกเลิกทักษะอมตะใครไปดูตอนแรกเนี่ยจะไม่มีคำว่าและยกเลิกทักษะอมตะเออนะครับผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยโอ้โหแทรกไฟล์เข้ามาแล้วก็แก้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับรอบ Re:Zero นะครับแต่ว่า stun จะไปโดนพลังแล้วนะครับอ่ะและส่วนค่าแฝงอ่าค่าแฝงหรือจะเรียกค่าติด bug อะไรก็ตามนะครับตัวนี้แรงผมทดสอบแล้ว แต่มีคนบอกว่าอัลเบโดแรงกว่าเยอะอ่าตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยความแรงนะ ผมว่ายังเทียบตอนที่ เอมิเลียมาใหม่ๆไม่ได้อันนี้เอาตรงๆยังยังเทียบไม่ได้นะครับตอนนั้นเนี่ยเอมิเลียยังแรงโฮกอยู่นะครับอ่ะซึ่งการวางเดี๋ยวไปดูในคลิปแบบเต็มๆนะผมลองและวางกับอ่าไหวพริบด้วยกันไม่ติดวางกับว่องไวด้วยกันไม่ติดต้องวางกับพลังนะครับอ่ายิ่งวางพลังในทีมเดียวกันเยอะเท่าไหร่นะคือจะเห็นชัดเจนเลยว่าทั้ง damage skill นะครับทั้งทาง cri จะหนักขึ้นถือว่าหนักอ่าเพียงแต่ว่าถ้าไปเทียบกับตอนเอมิเลียที่เป็นไหวพริบด้วยกันเนี่ยอันนั้นเหมือนจะหนักกว่าอ่าไม่รู้ว่าอาเมเลียอ่าอัลเบโดนะจะเหมือนกับตัวเอมิเลียกับอ่าเรมตอนแรกๆหรือเปล่าที่แบบโอ้หนักจนน่าเกลียดอ่ะถือว่าตัวนี้ก็มีค่าแฝง อ่าครับแต่ว่าดูเหมือนจะมีอาการตายง่ายทำไมไม่มีติดค่าแฝงแบบว่ายืนนานมาด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมค่อยทดสอบอันนี้ต้องทดสอบสักระยะหนึ่งตัวเกมอาจจะปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นได้นะครับอ่ะต่อมาอัลเบโดเป็นคู่เทพนะครับอ่าเป็นพลังน้ำนะครับมีพลังโจมตีกายเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับประมาณ ห้าแสนสี่พัน อ่ะ max อยู่ที่หนึ่งล้านถือว่าเยอะใช้ได้นะอ่า damage ของพลังนะครับปล่อยมาเยอะ damage วางผลได้นะครับพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ ห้าล้านเจ็ด max สิบล้านเออตัวเลขพลังชีวิตให้มาเยอะนะครับอ่าตำแหน่งยืนครับก็เป็นตัวชนใกล้ได้นะเพราะว่ามันจริงๆเนี่ย ด้วย skill Ranger เนี่ยมันไม่ใช่ใช้เป็นตัวแทงอะมันเป็นตัวป่วนนะมันเป็นตัวป่วนนะความเร็วในการเคลื่อนที่นี่คือจรวดเลยทีเดียวจรวดทางเรียบนะถือว่าเจ๋งนะครับ cooldown Ranger ปกติ ultra เก้า hyper สิบสามนะครับอ่า max หารครึ่งนะครับและท่าน Ranger ก็พอๆกับท่านไอนะครับหรือว่าแร่ธาตุนี่เดือนนี้ก็อาจจะใส่เกณฑ์ลดแร่สักจุดหนึ่งอ่าอาศัย buff เดือนไปก็ได้นะครับ skill หนึ่งครับเป็น damage ทะลุบังคับกระโดดข้ามเหย่งๆเหมือนเอเรนเหมือนโทวะนะครับแล้วก็ stun ด้วยเออครับ อ่าบอกกันนิดนึงด้วยความที่ว่ายังเปิดไม่ได้นะครับเอเลนน่ะมัน bug ข้ามไกลมากแล้วก็ข้ามไปกระทืบป้อม bug แบบติด bug หลายอย่างมากตัวเอเลนเนี่ยมันเลยค่อนข้างจะโกงตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันไหมอ่ะความกว้างเนี่ยเขาเขียนกันว่าแค่สองร้อยหกสิบจุดแต่ว่าใช้จริงน่าจะข้ามไกลกว่านั้นนะอ่ะใครมีมาบอกนิดนึงเดี๋ยวรอผมเปิดได้ก่อนนะ cooldown skill สิบวิ อ่าโอเคนะถือว่าน้อยกว่าปกตินิดนึงครับ skill สอง buff หน้าป้อมนะครับอมตะกับฮิวเลือดเจ๋งแน่นอน buff กว้างสามร้อยจุด อ่า buff กว้างหน้าป้อมนะ ultra สิบสอง hyper เก้านะครับอ่าต้องบอกก่อนว่าค่าแฝงเนี่ยต้องใช้ที่ร่าง hyper เป็นอย่างต่ำนะ ultra ไม่ติดอ่าผมทดสอบเบื้องต้นแล้วเหมือน ultra จะไม่ติดอ่าไม่รู้เดี๋ยวจะแก้เลยหรือเปล่าแต่ตอนที่ผมทดสอบเบื้องต้นเนี่ย ultra ไม่ติดมาไปติดที่ hyper แล้วก็เก้าดาวก็ต้องติดแน่นอนนะอ่าดังนั้นเนี่ยการทำค่าแฝงพิเศษนะครับอ่ะตัวนี้นะครับก็ความสามารถ hyper เป็นใบว่องไวนะครับแล้วก็ทำค่าแฝงอ่าทำค่าติด bug ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ อ่าเขาบอกว่าต้องวางว่องไว อ่าไม่รู้ว่าวางอย่างอื่นได้ด้วยไหมแต่เบื้องต้นน่าจะต้องวางว่องไวนะครับมันจะทำให้ทางคลิอย่างที่บอกแล้วเกียร์ไม่ต้องใส่เกียร์อะไรแบบโหดๆเลยนะครับใส่เบื้องต้นธรรมดาไปเลยนะไม่ต้องใส่ buff cri buff อะไรนะครับแค่วางว่องไวไว้ติดทีมเดียวกันเยอะๆเนี่ยโอ้โหตีกันเถื่อนเลยนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยคู่เทพก็น่าสนใจทั้งคู่นะครับอ่าส่วนตัวของ ออร่านะครับอ่าออร่าเป็นว่องไวไม้นะครับ มีพลังโจมตีกายนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่ง นะครับอ่าอ่า hyper max อ่าตัวนี้จะมีแค่ hyper max นะอยู่ที่ เก้าแสนหก อ่าก็พอได้อยู่นะครับพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ สองล้านครับ max นี่สามล้านเก้าไม่เยอะเลยนะครับตำแหน่งยืนก็สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดพอจะถูไถนะครับเคลื่อนที่นี่ค่อนข้างไปทางช้าแล้วนะอ่าแต่ว่าความเร็วในการโจมตีสูงครับคือตัวนี้ด้วยความที่ว่าเป็นว่องไวไม้ในลีกระดับที่ไม่ได้สูงมากนักอาจจะซักทองเนี่ยก็ทำ damage ได้อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่แบบยังไม่ค่อยมีตัวโหดๆนะถือว่าใช้ได้นะข้อดีก็คือแร่นะครับใช้แบบน้อยมากอ่า cooldown Ranger ปกตินะครับ ultra สิบ ultra เก้า hyper สิบสาม max ขันครึ่งครับ damage กระเด็นนะครับอ่ากว้างสองร้อยแปดสิบจุดพอจะได้อยู่ cooldown skill สิบสองวินะครับ อ่าลดพลังโจมตีด้วยนะ อีก skill หนึ่ง buff หน้าป้อมนะ คือคู่รองนะอ่าชาวเทียกับออร่านะครับ skill ที่เป็น buff หน้าป้อมคือ buff หน้าป้อมเลยเออไม่ใช่ buff เมื่อยืนตำแหน่งก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีนะครับต่อต้านอ่าความเสียหายต่อเนื่องให้พรรคพวกอ่านะครับ เป็น buff นะจากนั้น buff หน้าป้อมตัวนี้ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะ buff กว้างสองร้อยแปดสิบจุด cooldown skill ultra สิบสอง hyper เก้านะครับความสามารถ hyper ถือว่าใช้ประโยชน์ได้นะลบล้างค่าต้าน skill ของธาตุน้ำอ่ะก็เรียกได้ว่าตีธาตุน้ำถ้ามีตัวช่วยล้างเพราะว่ามันไม่ล้างอมตะนะอ่าถ้าเกิดยิงโดนก็หนักขึ้นนะครับ อ่านะไม่ใช่หนักขึ้นเด็เอาจริงๆจะเรียกว่าหนักขึ้นก็ได้เพราะว่ามันทำให้ค่าต้าน skill เนี่ยมันถูกลบล้างออกไปนะครับแล้วก็เป็นความสามารถที่ติดดีผมเรียกว่าเป็นกลุ่มความสามารถเจาะเกราะอ่านะครับมันเอาไปเจาะเกราะธาตุน้ำโดยตรงนะอ่าไม้จัดการน้ำก็เรียกได้ว่าน่าจะยิงทีเดียวหายนะครับส่วนชาวเทียนะครับก็เป็นว่องไวไฟเออรอบนี้ดีตรงที่ว่าจัด damage มาให้นะครับพลังโจมตีกายเวลร้อยสี่สิบเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสอง หมื่น นะครับ max นี่อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านให้มาเยอะนะตัวนี้ถือว่า อ่าใครขาด damage ไฟแล้ว ไม่ได้มีตัวโหดขนาดนั้นอ่ะอยู่ในลีกไม่สูงคือต้องเอาตรงๆอ่ะคู่รองก็ตามนั้นนะครับผู้เทพเราเน้นกันที่อ่าท่านไอกับอัลเบโดนะอาชาวเทียก็จะได้แค่ประมาณหนึ่งนะครับพลังชีวิตนะเวลร้อยสี่สิบสองล้านเจ็ด max ห้าล้านสองอ่ะบอได้อยู่นะ อ่านะครับตำแหน่งยืนจุดสองร้อยสี่สิบห้าเคลื่อนที่เก้าสิบเก้าความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอ่ะถือว่าเคลื่อนที่ไวนะความเร็วในการโจมตีใช้ได้นะครับระยะนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอาคูดาว Ranger ปกติ ultra เก้า hyper สิบสาม Ranger นะครับใช้แร่ธาตุน้อยอ่าคู่รองใช้แร่ธาตุน้อยนะ อ่าเป็น damage อ่าเปลี่ยนธาตุนะครับอันนี้บอกแล้วมันค่อนข้างจะนำมาทำนะไม่ต้องหวังอะไรมากมายนะครับแล้วก็ใบด้วยเออติดตรงไม่ทะลุนะอ่ะ skill นี้ buff หน้าป้อมเหมือนกันนะอ่านี่ผมเปิดได้แต่ยังไม่ได้ทดสอบนะมีคนเปิดได้แล้วบอกว่า buff หน้าป้อมนะก็หลบหลีกหลบ skill วิ่งไวนะครับอ่าวิ่งไป buff หน้าป้อมนี่ถือว่าเจ๋งเลยนะเอาไปวิ่งได้นะครับแล้วก็ความสามารถ hyper ลบล้างค่าต้าน skill ของธาตุไม้ก็เอาไว้เจาะธาตุไม้โดยตรงนะครับอ่ะตัวแจกฟรีเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวไปเปิดกาชากันดีกว่า อ่า ไอ ดี หกก่อนนะครับอ่า ผมเปิดคู่นี้ โอเคอาจจะแบ่งเปิดแบ่งสลับเปิดหรือใครเปิดได้ตัวไหนแล้วก็ขึ้นตู้บนขึ้นตู้ล่างตรงนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้แบบ เปิดตู้อ่าเปิดตู้อัลเบโดจะต้องได้อัลเบโดอาจจะไม่ได้ท่านไอก็ได้อ่าเปิดตู้ท่านไออาจจะไม่ได้อัลเบโดก็ได้ไม่ได้มีอะไรการันตีนะครับว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องได้ตามนั้นนะ อ่ะเก้าสิบใบ เดี๋ยวผมจะเปิดอย่างละครึ่งแล้วกันนะ อ่านะครับแต่หลักๆจริงๆผมต้องการอัลเบโดนะครับรีวิวด้วยใช้งานด้วยเห็นเขาบอกว่าโหดมากจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันโหดขนาดไหน อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ Ruby อาจจะได้ใช้นะครับอ่ะส่วนเกียร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอาจจะเปิดเกียร์ไหม อาจจะดูก่อนเผื่อ Ranger มาไวก็ได้เปิดเกียร์นะเปิดเลยนะครับเกียร์รอบนี้ถือว่ามันดีตรงที่ว่าเขาไม่ได้กักกักคือแบบพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill นะครับวนๆกันไปก็ตามนั้นมีปล่อยตัวไวก็ใส่ตามนั้นเลยอ่าเรียกได้ว่าเป็นค่าที่ใช้งานได้จริงเป็นค่าพื้นฐานนะที่ใช้งานได้จริงนะครับก็เรียกได้ว่าได้ชิ้นไหนไปใส่ให้กับ Ranger ได้ทุกตัวในเกมเลย อ่าถ้าเกิดใส่ตรงธาตุก็ได้ option ที่สี่นะครับอ่ะมาถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะได้เกียร์เจ็ดดาวกันเยอะกันแล้วนะก็เลยจะงงว่าพี่ทำไมใส่ตรงธาตุแล้วใส่ตรงสายแล้วนะครับ option ที่สี่ไม่ขึ้น option ที่สี่ของเกียร์เจ็ดดาวด้วยกันจะเลือกซ้ำไม่ได้นะอ่าเช่นเกียร์อาวุธเราเลือกพลังชีวิตช่องกลางก็ใช้พลังชีวิตซ้ำไม่ได้นะครับที่เราจะเรียกกันว่าอ่าใส่หนึ่งจุด สองจุด สามจุดอะไรประมาณนี้ อ่าเพราะว่าบางส่วนมันต้องไปเลือกใน option นะครับ option มันก็เลย เลือกซ้ำไม่ได้นะครับ อ่านะครับ ก็ดูกันดีๆนะครับอ่ะมาสักหน่อยหนึ่งนะ อัลเบโดโอ้โหเวลาเขาออกเขาออกกันกระจุยกระจายเลยทำไมเวลาเราเปิดเราไม่กระจายอย่างเขาบ้างนะครับกระจายไปออกอะไรก็ไม่รู้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมสลับไปเปิดตู้ท่านไอหน่อยดีกว่าเออเดี๋ยวเพื่อจะได้นะ ไอดีหกเหรอโอ้โหอ่ะผมย้ายไปตู้บนก่อนครับ เจอแบบนี้ก็จุกอยู่เหมือนกันนะ อ่ะแต่อย่างที่บอกครับในอดีตคือใครเล่นมานานรู้เลยเขาไม่ได้แบบเพิ่มโอกาสคู่เทพตั้งแต่แรกๆเขาก็มาเป็นคู่แยกแบบนี้นะคือตอนที่เขาจับเป็นคู่เทพผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมจับคู่แบบนี้อ่าปรากฏว่าเขาก็ขายสามรอบเลยนะคือมาต้นเดือนกลางเดือนอ้าชาวเทีย เออเพิ่มโอกาสก็มาจริงแต่ดีใจไหม <laughs> ยังครับ อ่านี่คือเทียบเท่ากับได้กบดำ ultra หนึ่งตัวนะเปิดได้อ่าชาวเทียกับออร่านะร่างธรรมดาเท่านั้นครับแล้วก็สลับเป็น ultra ก่อนเท่านั้น ได้กบดำ ultra หนึ่งตัวนะคู่เทพจะเป็นกบม่วงนะครับทำเป็นเก้าดาว โอ้โหสงสัยได้เปิดยาวแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเปิดด้วย ruby กันสักสามร้อยเปิดเกียร์สองรอบแล้วกัน อ่ะจริงๆอยากได้ Ranger ก่อนนะ อ่ารอบนี้ตัดสินใจกันดูครับคือบางคนไม่ชอบก็อาจจะ ไม่ไม่ชอบก็ไม่เปิดไม่ว่ากันนะเออไม่ชอบ Ranger ไปเปิดเกียร์ก็ได้หรือไม่ชอบก็เก็บยาวเลยก็ได้นะเพราะว่าเดือนหน้าก็จะเป็นอ่ารอบของแสงมืดเก่าแล้วก็แสงมืดใหม่อ่าส่วนตัวเก่าทำเก้าดาวไม่รู้ครับเดี๋ยวมี plan ก็จะแจ้งให้ได้รับทราบ อ่านี่คือเอาเดือนนี้ก่อนนะ อ่าบางคนบอกว่าโหอวยเหลือเกินนะครับก็เขาบอกกันมาตามนั้นนะเออเขาบอกกันว่าเก่งเขาบอกกันว่าโหดเราก็บอกตามนั้นนะครับอ่าซึ่งผมเนี่ยได้ท่านอายมาแล้วเนี่ยคือมันยังไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดด้วยความที่ว่าทางเดิมของทีมผมมันโหดอยู่แล้วพอมีการเปลี่ยน Ranger ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องรอดูก่อนนะว่าเกมจะปรับให้มันโหดขึ้นกว่าเดิมไหมท่านอายเนี่ยมีจุดอ่อนตรงที่ว่ารู้สึกว่าโดนก็ตายนะอย่างโดนเล็มเนี่ย <laughs> ผลักหายเลยครับหายวับเลยนะครับแต่ว่าตัวมันไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของ skill อยู่แล้วนะ skill จะแบบค่อนข้างจะพื้นฐานนะครับพื้นฐานคือพื้นฐานจริง นะครับเราไปโดดเด่นกันที่เรื่องของความสามารถ hyper นะครับแล้วก็ค่าแฝง อ่ะเดี๋ยวไปรอดูรีวิวผมยังไม่ได้ทดสอบว่าถ้าเกิดนำไปเล่นด่านยากหอคอยจะเป็นยังไงอ่ะยี่สิบใบสุดท้าย โอ้โหโยกมาเปิดตู้ล่าง อ่ะผมเปิดสามร้อย ruby ไปเลยดีกว่าโอ้โหวัดใจไปเลย อ่ะเอาเบโดมาตัวกาชาไปเปิดตู้ท่านไอต่อ อ่ะมาลุ้นกันจะได้ไหม โอ้โหใจจริงก็อยากได้ Ranger ก่อนเป็นหลักนะ แต่เกียร์ก็ โอ้เอา Ranger ก่อนดีกว่าป่ะ ออกหน่อยนะ โอ้โหนี่มาซ้ำปะเนี่ย นี่ไง เออเอาอีกร่างเลยดิโอ้โหถ้าเกิดมีร่าง hyper มันให้อีกนะเออเอาดิเออยังขาดเอาตาดีกว่าเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมานะ โอ้โหสามร้อย ruby เอาไปโดมาแล้วโอ้โห กระพริบตาดูหนึ่งทีใช่หรือเปล่าใช่แล้วใช่แล้วอัลเบโด โอเค ออร่าก็มาโอ้โหมันเพิ่มโอกาสจริงๆคือรอบนี้ผมเห็นคนเปิดได้กันแบบเฮ้ยกระจุยกระจายกันจริงๆนะเออยินดีด้วยครับยินดีด้วยสำหรับคนที่เปิดได้ครับอ่ะ ไอ ดี หกมาแล้ว โอเคอัลเบโดมาแล้วอ่ารอบนี้เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะทำถึงเก้าดาวหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าอ่าได้กบม่วงในภารกิจอ่าแล้วก็เกียร์เกียร์ผมน่าจะพร้อมอยู่นะครับอย่างที่บอกว่า ต้องพร้อมนิดนึงนะครับเพราะว่าแร่ธาตุคือใช้เยอะมากอยู่เหมือนกันในร่างเก้าดาวนะครับคือผมคงจะปักเอาไว้ที่เก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบนั่นแหละ อ่าแล้วก็ไปลุ้นกันว่าได้ความสามารถเพิ่มเติมไหมคือ status เพิ่มขึ้นนะครับอ่าได้ความสามารถเก้าดาวก็ต้องแลกด้วยปล่อยตัวช้าลงครึ่งวินะครับแล้วก็แร่ธาตุบานเบอร์นะครับแต่ว่าเดือนนี้คือมันก็ได้อยู่นะ อามาแล้วครับอัลเบโดคือผมกำลังส่องดูว่ามันใช้ชาวเทียวอ่ะเออเดี๋ยวเฮเฮเกอร์นะ โอ้โหมาหมดเลยครับ โอเค ไอ ดี หก เออกลับมา สถานวงการอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะสี่ร้อย ruby จัดเกียร์เลยโอ้โหแบบนี้ไม่ต้องกักแล้ว อ่ะท่านไอเอาไว้ก่อนนะเออท่านไอเปิดได้แล้วนะครับ โอ้จริงๆถ้าเกิดได้คู่ก็จะแจ่มมากนะ ตามมาจับนมหน่อยสิ <laughs> ท่านไอ มาสิมาไม่มาครับเอออันนี้เป็นเนื้อหาในอนิเมะนะคือถ้าเกิดใครได้ดูก็จะ เข้าใจนะเมื่อกี้ผมเปิดเลยนะ อันนี้น่าจะโอ้ย อะไรอ่ะเออบางทีมันมีบั๊กเน็ตอะไรประมาณนี้นะเยอะแยะมากมายนะครับอย่าง พี ยู พี อย่างเงี้ยอ่ะเวลาเล่นอยู่ขนนกเด้งขึ้นมาเนี่ยถามทุกวันจริงๆนะคือแบบไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมขนนกมันเด้งขึ้นมาแล้วบางคนบอกว่าพี่มันเด้งขึ้นมาใช้ได้เท่านั้นใช้ได้ตลอดไม่หมดไม่จริงไม่จริงบอกเลยใครมาเนี่ยเอามาแลก ไอ ดี หลักผมได้เลยถ้าเกิดใครบอกว่าพี่ขนนกมันเด้งขึ้นมาเนี่ยจนเต็มตลอดเลยผมได้เล่นตลอดเลย ใครได้เนี่ยเอามาแลกกับ ไอ ดี หลักผมให้ ไอ ดี หลักฟรีๆเลยนะครับไอ้บั๊กตัวนี้มันมีมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วนะครับมันก็ขึ้นไปตามนั้นแหละแต่ว่าไม่มีอยู่จริงอ่ะผมใช้คำว่าไม่มีอยู่จริงเดี๋ยวพอมันหมดปุ๊บอ่ะสมมุติว่าตัวเลขมันขึ้นเป็นสิบทับสิบอยู่เงี้ยพอมันหมดปุ๊บเนี่ยเราเล่นมันก็ขึ้นว่าเชื่อมต่อไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีไง เออนะครับมันขึ้นไปไปอย่างนั้นแหละอ่ะผมใช้คำนี้ โอ้นี่ไง เปิดเกียร์นี่แบบว่า ละลายแม่น้ำจริงเอาจริงนะโอ้โหรอบนี้อะใครเปิดเกียร์ได้มาบอกกันนิดนึง เออเกียร์มันออกยากออกเย็นจริงนะ อ่ะเอามาสักชิ้นหนึ่ง จริงๆรอบนี้เกียร์มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากมายนะมันเป็นแค่เกียร์ป้องกันที่ดีพื้นฐานนะใช้คำนี้ นี่ไงเกียร์พื้นฐานทั้งนั้นเลย โอ้โหปะโทอ่ะไม่เป็นไรได้ Ranger แล้วเกียร์เน่าเลยครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี เจ็ด นะครับ ไอ ดี เจ็ด มีที่ว่างพอดีนะครับ อ่า ไอ ดี หก เมื่อกี้ผมเข้าเกมมาเป็นตัวของท่านไอร่างธรรมดานะอ่าตอนที่เปิดได้ท่านไอเนี่ยผมเข้าเกมเป็นโคคิวทัสอัลตร้านะครับอ่าเทคนิคนี้ลองนำไปใช้กันได้ครับ ไอ ดี หก กับ ไอ ดี เจ็ด นี่ผมมีเจ็ดร้อย ruby กับเก้าสิบตั๋วเหมือนกันเป๊ะเลยนะโอ้โหเหมือนลอกข้อสอบกันมาเลยครับได้เท่ากันเลย เออเอามาลุ้นกันครับ ก็ มีครบทุกตัวแล้วโคโรโบรอบนี้ถือว่ามีตัวรีวิวครบแน่นอนครับคือผมเสียดายมากเมื่อกี้น่าจะเอา ruby ไปเปิดตู้กบนะครับเนื่องจากว่า ไอ ดี หก เนี่ยผมมีกบเก้าดาวกบแดงเก้าดาวเนี่ยสองตัวนะครับไม่น่าเปิดเกียร์เลยอ่ะผมน่าจะไปดูกบก่อนเออมันยังมีลุ้นนะ คือผมจะได้ทำเป็นอัลเบโดนะครับ เก้าดาว max ไปเลย โอ้โหแบบนี้ เดี๋ยวดูก่อนอ่ะเดี๋ยวจบลงจบลีกอะไร โอ้โหมันก็ไม่เยอะอ่ะแต่ว่าผม ไอ ดี หก ไม่เปิดเกียร์ละเดี๋ยว ไอ ดี หก ผมคงจะไปตามล่ากบนะเดือนนี้ อ่าเพราะว่าขาดสองตัวเท่านั้นนะครับ นี่แดนมันไส้ครับแจกใบเหลืองซะเลยอ่ะเดี๋ยวคงจะตามด้วยใบแดงนะครับ อ่าเดี๋ยวรอติดตามดูถ้าเกิดเปิดได้โอ้โหแต่เสียดายจริงคือเปิดเกียร์มันแบบเหมือนเหมือนเททิ้งอ่ะ เปิดเกียร์นี่แบบว่าหวังอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ อ่ะเราจะเล่นแบบสูตรเมื่อกี้ไหมเออเมื่อกี้ไปเปิดตู้อัลเบโดนะครับ ด้วย ruby นะอ่ะส่วนใหญ่ผมเห็นว่าเปิดกันได้ด้วย ruby เนี่ยมักจะได้กันแต่ก็คงไม่ได้ทุกคนนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะเออคนเปิดไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ อ่ะสลับตู้มาเปิดด้วย ruby ซะเลย ก็อยากได้อัลเบโดเหมือนกัน ท่านไอก็อยากได้อยากได้ทั้งคู่เลยโลภครับโลภนะครับ อ่ะจัดให้ดูหน่อยสิเออออกแบบ ตู้เดียวกันไปเลยสองตัว มา จัดมา นี่ไงใบเหลืองมาก่อนเลย โลภมากดีนักโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห Ranger กากากเจ็ดดาวอ่ะมากุโระเอ้ยยังไม่เคยมีเลยนี่หว่าอ่าว่าเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวนะดูกบก่อนเยอะไหม โอ้โหไม่ออกครับ ทำตามสูตรเดียวกันไม่ได้นะอ่ะเปิดต่อครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้หมดเลย เออเปิดหมดเลยครับ เพราะว่าดูทรงแล้วอยากได้อัลเบโดมากกว่า ชึบโอ้โหแดนพี่ ด่าได้ไหมด่าได้ไหมแดนเอ้ย มาทำไมวะเนี่ยเยอะแยะเหลือเกิน เอานะสักตัวครับชึบ มาไม่มาครับสิบเอ็ดรอบสุดท้ายอันนี้คือใส่หมดเลยนะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยออกออกอยู่ออกดีด้วยบทจะออกก็ออกนะ เออนะครับ เอานะอะไรก็ได้คู่เทพโอ้โห สลับตู้ละ อ่ะไปตู้บนบ้างเอาไม่เอาไม่เอารูบี้เก็บกากไว้ก่อน นี่ประสบการณ์เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆต้องจำให้ได้ โอ้โหหมู ต่อมาคงเป็นหมาและกาตามด้วยไก่ใช่ไหมฮึบโอ้โห ไม่มาสักตัวหนึ่งเลย โอ้โหฮีเมะก็ยังวนๆอยู่นะ โอ้โหฮีเมะ มูนอัตวินนะครับโอ้โหเรนเจอร์ เก่ากึกมากๆ ไหลลงมาที่ปากแล้วกดไปยั่งโอ้โหแล้วเธอ ไม่ไหวแล้ว เออบางคนดองมาแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้นะอ่ะท่านมาอีกแล้ว ท่านมานี่ ไม่รู้ว่าจะนำโชคหรือจะนำ ความสละรวยมาไหมไม่มาครับสี่รอบสุดท้าย โอ้โห อ่ะไอดีนี้น่าจะมีกบอยู่แค่กบเก้าดาวน่าจะมีแค่ตัวเดียวอ่ะผมเปลี่ยนมาตู้ข้างล่าง อ่ะเกียร์ก็อยากได้อยากได้ไปหมดเลย เรนเจอร์ก็อยากได้ อ่ะสงสัยจะไม่เปิดอะไรสักอย่างแล้วอ่ะเดี๋ยวสี่ร้อยรูบี้เดี๋ยวขอคิดก่อน ถ้าไม่ได้ก็คงต้องเปิดเรนเจอร์ก่อนนะ เฮ้บ โอ้โหมาครบหมดเลยครับตัวเกลือทั้งหลาย อ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะโอ้มาครับตัวเก่าๆกึกๆนะตู้เก้าปีหรือเปล่าตู้เก้าปีมีถึงวันที่สามนะ อ่านะครับตู้เก้าปีมีถึงวันที่สามนะครับก็ตู้เปิดแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้แจกอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ อ่าเมื่อวานเหมือนจะแจกทิ้งทวนไปแล้วนะครับอ่ะไม่ได้จริงๆไม่ได้ก็ต้องรูบี้นะครับ อ่ะเกียร์ไม่เอาละ เอาเรนเจอร์ก่อนอยากได้ นี่เลือกเปิดอัลเบโดแล้ว เออได้แล้วต้องได้ซ้ำ อ่ะเอามาคู่กันหน่อยท่านอายกับอัลเบโด ขอรอบสักหนึ่งที จัดให้หน่อยไอดีเจ็ดฮึบอืมดำน้ำเออแดนมาให้ครบเลยโอ้โหแกะก็มาบ่อยเออไอ้นี่ก็มาบ่อยเออมันมาหมดทุกตัวเลย ใจคอ โอ้โหเหี้ยมเกรียมมากครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนะคือมันขึ้นอยู่กับดวงจริงครับบทจะได้มันก็ได้นะอ่ะหนึ่งร้อย ruby เก็บเอาไว้ก่อนนะครับอ่ะ ไอ ดี เจ็ดที่ว่างก็คงต้องว่างต่อไปเออใช้ทีมนี้ไปก่อนนะอ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับอ่ะซื้อถ้าเกิดแบบหมดแล้วนะอ่ะยังพอมีตังค์อยู่หรือจะไปตามหา ไอ ดี นะครับก็ไปที่เว็บนี้เลยอ่ะเป็นเว็บครบวงจรนะครับของน้องจาม Happy Shop อ่ะไปตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้นะเดี๋ยวปักหมุดเอาไว้ให้นะจะได้ไปกันถูกที่นะครับอยากเติม ruby ซื้อแพ็กเกจต่างๆอ่ะอยากได้ ไอ ดี แบบออเดอร์นะอ่า Ranger ตามที่ต้องการตัวละครตามที่ต้องการเนี่ยก็ทักแชทไปเลยนะครับก็แนะนำว่าไปตรงแจ้งปัญหาจะได้ไปที่เพจอ่าแล้วก็จะได้รู้ว่าอ่าอันนี้มีอยู่ไหมหาให้ได้ไหมอ่านี่คือมันเป็นแบบติดต่อโดยพิเศษนะเพราะว่าบางทีเผื่อเว็บมีปัญหาอะไรประมาณนี้เราอาจจะ recheck ก่อนนะหรือไม่ก็อ่าไปซื้อของบนเว็บได้เลยในกรณีที่แบบซื้อบ่อยแล้วอ่าเข้าใจระบบแล้วนะครับก็ซื้อของบนเว็บได้เลยอ่าสินค้าต่างๆก็มีบนเว็บก็ไปดูกันได้ถ้าไม่แน่ใจก็กดตรงแจ้งปัญหาอ่าจะได้ไปที่เพจของน้องจามนะครับอ่าก็เดี๋ยวไปตามลิงก์นะครับอ่าสินค้าต่างๆ ไอ ดี ต่างๆนะเติม ruby เติมแพ็กเกจก็จัดได้เลยนะครับที่เว็บครบวงจร Happy Shop ของน้องจามนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะอ่ะวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ